โอมสีคเนสายะนะมะหะ โอมนะโมภควเต คชานายะ นะมะหะ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีวันที่ 13 Lucky Number นะครับผมวันที่ 13 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2563 นะครับผม ในห้วงเวลานี้ก็เรียกว่าเข้าช่วงเวลาบ่ายโมงแล้ว ก็คิดว่าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านคงจะอยู่ในช่วงเวลาที่หลังจากได้รับประทานอาหารมื้อเที่ยงกันอย่างอิ่มหนำสำราญแล้วนั่นเอง นะครับผม ก็เรียกว่าการกินเป็นหน้าที่นะครับ และช่วงบ่ายโมงนี้หลายๆท่านก็คงจะเข้าสู่โหมดการทำงานเป็นปกตินั่นเองงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนั่นเอง นะครับผมสำหรับบท พระคาถาซึ่งได้ สาธยายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ก็เรียกว่าเป็นบท สวดบูชาองค์มหาเทพนั่นเอง ในช่วงบ่ายอย่างนี้หลังจากรับประทานอาหารมื้อกลางวันเรียบร้อยแล้วก็จะขอ อนุญาตนำเรียนนำชม ทัศนศึกษาของดีของวิเศษจะได้เป็นอาหารทิพย์อาหารใจ อาหารข้าวปลาอาหารนั้นบำรุงร่างกายสำหรับ วัตถุมงคล อาหารทิพย์อาหารใจก็บำรุง จิตใจนั่นเอง จิตใจจะได้เบิกบานแช่มชื่น เมื่อจิตใจเบิกบานแช่มชื่นก็เรียกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวจะประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดๆก็จะ ประสบความสำเร็จ ปราศจากอุปสรรคข้อขัดข้องทั้งปวงนั่นเอง นะครับผม สำหรับบทบูชาองค์มหาเทพ ที่ได้สาธยายไปเมื่อสักครู่นี้ก็คิดว่าทุกๆท่านเมื่อได้เห็นภาพนี้แล้วก็ จะถึงบางอ้อได้ดีว่าเป็นบท สวดบูชา องค์พระพิฆเนศนั่นเอง นะครับผม สำหรับองค์พระพิฆเนศนี้ ก็มีความเชื่อความศรัทธามาแต่โบราณกาล ในแคว้นสุวรรณภูมินี้ก็ตั้งสมัยยุคของเรืองอำนาจนู่นแหละครับผม ก็ได้มีการค้นพบ เทวรูปองค์พระพิฆเนศซึ่งแกะสลักด้วยหินทราย อายุเป็น พันปีนู่นแหละครับผม แถบ ทางปราจีนบุรีนั่นเอง ทุกวันนี้ก็ได้เก็บรักษาเอาไว้ใน พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกรุงเทพมหานครของเรานั่นเอง นะครับผม ความเชื่อความศรัทธาที่ พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นชาวไทย ชาวพุทธก็ดี ชาว เอเชียทั้งหลาย เนปาล อินโดนีเซีย แล้วก็ญี่ปุ่นและจีนทั้งหลายก็ดี ก็ได้มี การสักการะบูชา องค์พระพิฆเนศกัน อยู่แถบทั้งเอเชียตะวันออกของเรานี่แหละครับผม ด้วยมีความเชื่อความศรัทธาว่าการบูชาการขอความเมตตาขอความอนุเคราะห์ช่วยเหลือจากองค์มหาเทพองค์พระพิฆเนศนี้ จะ อำนวยความสำเร็จในธุรกิจ ในชีวิต ช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคข้อขัดข้องทั้งหลายในการดำเนินชีวิตในธุรกิจค้าขายก็ดี ให้ ราบรื่น เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปนั่นเอง นะครับผม เพราะว่า เวลาคือชีวิต เวลานั้นผ่านไปรวดเร็ว เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวมืดเพราะฉะนั้นชีวิตเกิดมานั้นก็ต้องมีความหวัง นะครับผม เมื่อมีความหวังแล้วถ้าอย่างที่เคยกราบเรียนไปแล้วว่า ชีวิตนั้นนักปราชญ์ท่าน กล่าวไว้ว่าอย่าปล่อยให้ปลิวไปเหมือนปุยนุ่น แล้วแต่วิบากกรรมจะซัด นะครับผมก็แสดงว่าอย่าปล่อยชีวิตปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เลื่อนลอยนั่นเอง ถ้าภาษาบ้านๆก็คือว่าในเมื่อเรากำเนิดเกิดกายมาแล้ว เวลาคือชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นแต่เวลานาทีแต่ละเวลานาทีแต่ละวันแต่ละชั่วโมงนั้น ก็ควรจะดำเนินชีวิตแบบประเภทว่า มีตัวช่วยนั่นเอง อันนี้เป็นภาษาบ้านๆพื้นๆนั่นเองนะครับผมก็หมายความว่าเราดำเนินชีวิต จะต้องมี สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ ที่เรา เคารพสักการะบูชามาคอยอำนวยช่วยเหลือให้การดำเนินชีวิตของเรานั้น ปราศจากอุปสรรคข้อขัดข้องให้มีความราบรื่น รุ่งเรืองร่ำรวย สุขสบาย ตลอดไปนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้น สิ่งที่มีความศรัทธาว่าจะอำนวยช่วยเหลือขจัดปัดเป่าอุปสรรคข้อขัดข้องชีวิตก็ดี หนึ่งในนั้นก็คือองค์มหาเทพ ซึ่งเราจะรู้จักในนามว่าองค์พระพิฆเนศนั่นเองนะครับผม สำหรับองค์พระพิฆเนศหรือพระคเนศวรนั้น หรือ พระคณปติ นั้น เป็นมหาเทพในศาสนาพราหมณ์ ซึ่งนับถือกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความรู้ เป็นเทพเจ้าที่มีปัญญาเป็นเลิศ เป็นเทพเจ้าที่ปราดเปรื่องในศิลปวิทยาทุกแขนง นะครับผม แล้วก็เป็นเทพเจ้าที่ช่วยขจัดปัดเป่า ข้อขัดข้องทั้งปวง ให้แก่ผู้ที่ศรัทธาสักการบูชานั่นเอง คือว่าเป็นเทพผู้เป็นใหญ่เหนือความขัดข้องทั้งปวงนั่นเองนะครับผม ตามตำนานเกี่ยวข้องกับพระพิฆเนศนั้นก็มีหลากหลายตำนานนะครับผม โดยกล่าว เอาไว้ว่า ในคราวที่ อันนี้เป็นตำนานดั้งเดิมนะครับผม ในคราวที่ องค์พระศิวะมหาเทพ จะทรง ไปบำเพ็ญสมาธิภาวนา ในระยะเวลาอันยาวนานนั้น ก็ได้ปล่อยให้ องค์พระแม่ปารวตีเนี่ยแหละครับผู้เป็นมเหสีต้องอยู่เพียงพระองค์เดียวโดยลำพังนั่นเอง ดังนั้น องค์พระแม่ ปารวตีนี้ ก็บังเกิดความเหงา แล้วก็มีความประสงค์ที่จะหา ผู้มาคอยดูแลรับใช้และคอยป้องกันคนภายนอก ที่จะเข้ามาก่อความวุ่นวายในพระตำหนักใน ดังนั้น จึงทรงเสก เด็กขึ้นมาล่ะครับผม ขึ้นมาเพื่อเป็นพระโอรสนั่นเอง แล้วก็จะได้เป็นเพื่อนในยามที่องค์พระศิวเทพเสด็จออกไปบำเพ็ญ สมาธิ ในที่อื่นอยู่นั้นนะครับ ในห้วงเวลาการต่อมานะครับผมเมื่อพระนาง ทรงเข้าไปสงจะได้สรงน้ำในพระตำหนักด้านในนั่นเองปรากฏว่า องค์พระศิวเทพเนี่ยแหละครับ ก็ได้กลับมา และจะเข้าไปในตำหนักด้านใน ปรากฏว่าถูกเด็กหนุ่ม ห้ามไม่ให้เข้าเนื่องจากก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร นะครับผม ในขณะเดียวกันองค์ศิวเทพก็ไม่รู้ว่าเด็ก หนุ่มคนนี้ เป็นโอรสเป็นพระโอรสที่พระแม่ปารวตีได้เสกขึ้นมา เมื่อ องค์พระศิวะถูกขัดใจก็ทรงพิโรธนะครับผม ก็ได้ตวาดให้เด็กหนุ่มนั้นหลีกทางไป แล้วก็ได้ถามว่ารู้ไหมว่ากำลัง ห้ามใครอยู่ สำหรับฝ่ายเด็กหนุ่มนั้นก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ว่าเป็นใคร เพราะว่าตนกำลังทำหน้าที่ตามบัญชาของพระแม่ปารวตี ดังนั้นทั้งสองจึงได้ทำการต่อสู้กันอย่างรุนแรง เรียกว่าจนบรรดาทวยเทพทั้งสวรรค์เกิดความวิตก ในหายนะที่จะตามมาและในที่สุดเด็กหนุ่มนั้นก็ถูกตรีศูล ของมหาเทพนี่แหละครับ จนกระทั่งสิ้นใจตาย ศีรษะได้ถูกตัดหายไปนั่นเอง ในขณะที่เกิดการต่อสู้กันนั้น พระแม่ปารวตีเมื่อได้ยินเสียงดังกึกก้องไปทั่วจักรวาลก็ได้รีบเสด็จออกมาด้านนอก ถึงกับต้องสิ้นสติเมื่อเห็นร่างพระโอรสที่ปราศจากศีรษะ จากนั้นเมื่อทรงได้สติก็ทรงมีความโศกาอาดูรละครับผม ก็ได้ตัดพ้อต่อว่าพระสวามีที่มีจิตใจโหดเหี้ยมทำร้ายเด็กได้ลงคอ โดยเฉพาะเด็กนั้นเป็นพระโอรสของพระนางเอง เมื่อได้ยินพระนางตัดพ้อต่อว่าเช่นนั้น องค์พระศิวเทพก็ได้ตรงตรัสว่าจะทำให้เด็กคนนี้กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ แต่ก็ต้องเกิดปัญหาขึ้นมา เนื่องจากว่าหาศีรษะที่หายไปไม่ได้นั่นเอง แล้วก็การเวลานี่แหละครับชีวิตคือเวลา ยิ่งใกล้เวลาเช้าเข้ามาแล้ว ต่างก็ยิ่งกระวนกระวายใจ เนื่องจากว่าหากดวงอาทิตย์ขึ้น ก็จะไม่สามารถชุบชีวิตให้เด็กหนุ่มนี้ฟื้นขึ้นมาได้นั่นเอง ในเมื่อเป็นเช่นนี้ องค์พระศิวะจึงได้บัญชาให้เทพทั้งหลายช่วยกันนำศีรษะสิ่งที่มีชีวิตแรกที่พบมา และปรากฏว่าเหล่าเทพได้นำเอาศีรษะช้างนี่แหละครับผมนำมาให้ ซึ่งพระศิวะทรงนำศีรษะมาต่อแทนให้ แล้วก็ได้ชุบชีวิตให้ใหม่ พร้อมทั้งยกย่องให้เป็นเทพที่สูงที่สุด โดยขนานนามว่าพระพิฆเนศ ซึ่งแปลว่า เทพพระเจ้าผู้ขจัดปัดเป่าอุปสรรค และยังทรงให้พรว่าในการประกอบธุรกิจหรือพิธีการต่างๆนั้น จะต้องทำพิธีบูชาพระพิฆเนศก่อน เพื่อความสำเร็จของพิธีนั้นๆนั่นเองสำหรับในเมืองไทยเหล่านั้นนะครับผมได้ถือว่าองค์พระพิฆเนศหรือพระพิฆเนศวรนี้เป็นที่เคารพสักการะในฐานะองค์บรมครูแห่งศิลปวิทยาการต่างๆนั่นเอง ถือว่าเป็นองค์มหาเทพที่สำคัญ เป็นมหาเทพแห่งศิลปะทั้งปวงนะครับผมไม่ว่าจะประกอบพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งทางในศาสนาพราหมณ์ก็ได้สถาปนาพระพิฆเนศเป็นเทพพระองค์แรกที่จะต้องบูชาก่อนเริ่มพิธีใดๆ ถือว่าเป็นการคารวะในฐานะบรมครูที่ประสาทปัญญา ประสาทความสำเร็จ แล้วก็ช่วยขจัดอุปสรรคทั้งปวงให้หมดสิ้นไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นกิจการทุกอย่างจึงจะสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีนั่นเอง หน่วยงานราชการของเราเช่นกรมศิลปากรก็ดี มหาวิทยาลัยศิลปากรก็ดี จึงได้ถือเอาพระพิฆเนศเนี่ยแหละครับผมเป็นสัญลักษณ์นั่นเองนะครับผม ลักษณะของพระพิฆเนศนั้น ท่านจะสังเกตเห็นว่ามีพระองค์วรกายนั้นพุงพลุ้ยนี่แหละครับผม แสดงว่า อ้วนเตี้ยพุงพลุ้ยแล้วก็มีเศียรเป็นช้างแล้วก็มีงาเดียว ซึ่ง แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ นะครับมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเอง สำหรับพระพิฆเนศนั้น ที่เราจะ นิยมแล้วก็รู้จักกันอย่างกว้างขวาง ก็มีทั้งหมด32ปางนั่นเอง นะครับผมแต่ว่า องค์พระพิฆเนศ ที่ทุกท่านกำลังได้ทัศนาอยู่ในขณะนี้นะครับผม ก็เรียกว่าพระพิฆเนศปาง นอนเสวยสุขนั่นเอง นะครับผม สำหรับ ภาพนี้เป็นองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข จะว่าเป็นโลโก้เป็นสัญลักษณ์ของวัดสมาน รัตนาราม ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราก็ว่าได้ นะครับผมพระวรกายสีชมพูองค์ใหญ่ นะครับผม เป็นองค์ใหญ่มหึมาจะเรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับผม พระพิฆเนศ ปางเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ ก็ได้แบบออกมาจากการอธิษฐานแล้วก็นิมิตนะครับผม โดยสร้างเป็นเนื้อปูนปั้น องค์สีชมพูนี่แหละครับผมของวัดสมานเนี่ยแหละครับ มีขนาด ฐาน คือฐานล่างนี่แหละครับ ขนาดฐานความยาวถึง24เมตรแหละครับผม ความสูง ถึง16เมตรนะครับ16ปีแห่งความหลัง ความสูงถึง16เมตรโอ้ใหญ่โตมโหฬาร16เมตรแหละครับ สำหรับพระพิฆเนศองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกของวัดสมานปางนอนเสวยสุขนี้วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่6เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2552 2552แล้วครับผม โดยคณะเรียกว่า มีทั้งท่านประธาน รัฐสภาในยุคนั้นแล้วก็ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยในสมัยปี52นะครับ เป็นประธานวางศิลาฤกษ์นั่นเอง นะครับผม เรียกว่าเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะ ส่วนท่านพระครูธรรมธรไพรัตน์ ปัญญาธโรท่านก็เป็นประธานดำเนินการจัดสร้าง นะครับผม ภายในใต้ฐาน ด้านล่างนี้จะมีฐานอยู่นะครับผมจะมีพิพิธภัณฑ์นะ แล้วก็เป็นแหล่งรวมวัตถุมงคลของวัดสมานนั่นเอง นะครับผม แล้วก็รอบๆฐานข้างล่างนี้จะมีปางต่างๆขององค์พระพิฆเนศถึง32ปางนั่นเอง นะครับผมแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีบริวาร คือหนูเนี่ยแหละครับ ถึง5ตน ก็เรียกว่าหนูหูทิพย์นั่นเอง หรือหนูตาทิพย์นั่นเอง นะครับผม เป็นบริวารรับใช้เนี่ยครับถึงเวลาใครไป ที่วัดสมานแล้วไปสักการะ ขอพรจากองค์พระพิฆเนศแล้วมักจะกระซิบที่หูหนูบริวารอยู่ด้านหน้านี่แหละครับผม จะได้ไปเอาเรื่องราวที่เราร้องขอความเมตตาช่วยเหลือ ไปกระซิบบอกกับองค์พระพิฆเนศนั่นเอง นะครับผม สร้างตั้งแต่ปี 2552 นะครับผม ก็ สำหรับวัตถุมงคลที่จะประกอบรายการนี้ เป็นวัตถุมงคล พระ เนื้อผง พระพิฆเนศเนื้อผงพุทธคุณ รุ่นแรกของวัดสมานปี 2553 เดี๋ยวลองลงกล้อง ชมพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับ พระพิฆเนศ ปางเสวยสุขนี้ องค์นี้เป็นรุ่นแรก ของวัดสมานรัตนาราม สร้างเมื่อปี พุทธาภิเษกปี 2553 นะครับผมเป็นเนื้อผงพุทธคุณ ขนาดกำลังกระทัดรัด น่ารักครับ เนื้อผงพุทธคุณผสมเกสรต่างๆ น่ารักน่าใช้น่า แขวนบูชา จะได้ทำมาหากินประสบความสำเร็จ จะได้ขอบารมีช่วยขจัดปัดเป่า อุปสรรคข้อขัดข้องทั้งหลายทั้งปวง ให้มาลายหายสิ้นไปนั่นเอง นะครับผมนี่แหละครับ พระพิฆเนศเสวยสุข ชื่อเป็นมงคลนะครับเสวยสุขเสวยสุข จะได้มีความสุขทั่วหน้ากันนั่นเอง นะครับอิ่มกายแล้วจะได้อิ่มใจด้วยนั่นเอง เรียบง่าย เดี๋ยวเราลองใช้ ไม้บรรทัดวัดดูสิครับว่า องค์นี้กว้างเท่าไหร่ ความกว้าง เป็นพิมพ์หยดน้ำสวยงามนะครับสวยมากกว้าง2 เซน 2 เซนติเมตรนะครับผม ความสูง สูง 2 เซนติเมตรครึ่งนะครับผม กำลังกระทัดรัดกำลังสวยงาม แล้วก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณ แล้วก็เป็นรุ่นแรกๆของทางวัดสมานด้วย นะครับบางทีเราจะเห็นเป็นเกสรดอกไม้แห้งๆบางทีก็จะเห็นเป็นเกศา คล้ายๆเกศาดำๆนะครับ บรรจุอยู่ ในเนื้อพระนั่นเอง เลี่ยมพลาสติกเลี่ยมอะไรก็ได้ติดเนื้อติดตัว ทำแหนบเหน็บก็ได้ เป็นมหาเทพอันยิ่งใหญ่เป็นมหาเทพ แห่งปัญญาเป็นมหาเทพแห่งความสำเร็จ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนั่นเอง สำหรับ รุ่นเนื้อผงรุ่นแรกรุ่นนี้ด้านหลัง จะเป็นองค์ พระราหูแก้ดวงเสริมดวงเดี๋ยวลองชมด้านหลังพร้อมๆกันนะครับผม นี่แหละครับ อันนี้เป็นมหาเทพที่สำคัญ องค์หนึ่ง คือองค์พระราหูนั่นเอง พระราหูคุ้มดวง ก็แสดงว่า เสริมดวงชะตานั่นเอง แก้ดวงตก เสริมดวงชะตา ก็ถือว่าสุดยอดนะครับผมทั้งสองด้านเลย ด้านหน้าความสำเร็จขจัดอุปสรรคเทพเจ้าแห่งความสำเร็จปัญญาศิลปะ วิทยาการต่างๆด้านหลังนี้จะเป็นองค์มหาเทพอีกองค์หนึ่งคือพระราหู คุ้มดวง ส่งเสริมดวงชะตา นะครับผม สุดยอดเลยครับ ศิลปะลวดลายก็สวยงามนะครับผม ถือว่าเป็นรุ่นแรกรุ่นแรกๆของวัดสมานเลยครับ ท่านจะเห็นบางทีจะมี อาจจะเป็นเส้นเกศาผงพุทธคุณผงขี้ธูป และของดีของวิเศษต่างๆที่ รวมลงมาในเนื้อวัตถุมงคล รุ่นนี้นะครับผมตัวหนังสือเป็นเหลี่ยมเป็นแท่งสวยงาม ดีกว่างามทั้งศาสตร์และศิลปะนั่นเอง นะครับผม สำหรับฝากล่อง ในปี 53 รุ่นแรกของวัดสมานนี้ ลงหนังสือสีทองตัวหนังสือสีทองเขาเขียนว่า แก้ปีชง ก็หมายความว่า ท่านที่ชงก็สามารถแก้ดวงชะตาได้เสริมดวงชะตาได้ คุ้มดวงชะตาได้ ทุกปีนักษัตริย์ด้วยนะครับผม พระราหูคุ้มดวง เสริมดวงเสริมดวงอันนี้เป็นหน้ากล่อง วัดสมาน จังหวัด ฉะเชิงเทรา นะครับผมเป็นหน้ากล่อง ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ และต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับทุกท่านที่กดติดตามให้กำลังใจเข้ามานะครับผม สำหรับบางท่านที่คิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจมีความมีเมตตาธรรมก็ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยครับผม ขออาราธนาอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์มหาเทพองค์พระพิฆเนศ ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิต อำนวยช่วยเหลือทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจ ร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ในธุรกิจหน้าที่การงานต่างๆขอได้เมตตาช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคข้อขัดข้อง ในการดำเนินชีวิตทั้งปวงให้สะดวกง่ายดายราบรื่นเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา สมบูรณ์พูนสุข ดัง องค์พระพิฆเนศปางเสวยสุขด้วยเทอญ สิ่งอุปสรรคข้อขัดข้องทั้งหลายศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ผู้คิดเพ่งโทษทั้งหลายจงมาลายหายไปสิ้นอย่าได้โอกาสทุกเมื่อเทินจงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้น ไปในที่สุดด้วยเทิน ร่ำรวยร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขกันทั่วหน้า ด้วยอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์มหาเทพ องค์พระพิฆเนศ ปางเสวยสุข ด้วยเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ